สวัสดีตอนเย็นนะครับเพื่อนๆ FC นะครับ วันนี้ก็โอ้โหยุ่งทั้งวันนะครับกับงานไล่เก็บงานนะครับ งานประกอบปาเจโร่นะครับ วันนี้ก็นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ FC นะครับมาถอดกระจกบังลมหน้านะครับอีซูซุดีแม็กนะครับคันนี้เป็นงานแก้ดัดแชสซีแล้วก็รีโนเวททำสีใหม่ทั้งคันทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็มีเด็กน้อยมากวนนะครับตอนอัดวิดีโออ่ะแล้วมาดึงกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดึงกระจกออกเลยนะครับ อันนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะครับช่างศักดิ์จะให้ร้านกระจกมาถอดให้แต่วันนี้นะครับ ร้านกระจกยังไม่มานะครับ แล้วก็ดูท่าทางกระจกแล้วเนี่ยนะครับ ก็ติดตั้งมาหลายรอบแล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นกาวที่ไม่แข็งมากนะครับ ก็ใช้ลวดสลิงนะครับ ดึงกับช่างเพชรแบบนี้เลยนะครับ เย่กันคนละทางเลยนะครับเอาดึงกันเข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้วิธีการถ้าไม่ใช้ลวดสลิงดึงนะครับ ถ้าไม่ใช้ลวดสลิงดึงก็ใช้วิธีใช้มีดคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ตัดนะครับ ตัดกาวนะครับติดตั้งกระจกออกก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนที่จะตัดนะครับ ก็จะใช้เป็นโซแนกชีตนะครับ เพื่อที่จะให้มันลื่นไหลนะครับ หรือไม่ก็แว็กซี่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับกระจกเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็ใช้ลวดสลิงนะครับ ดึงเลยนะครับ ด้านในจะให้ช่างเพชรดึงดึงดีๆนะครับเพื่อนๆ FC อย่าให้ลวดสลิงนะครับ เข้าไปเกี่ยวกับตัวถังรถนะครับ เดี๋ยวลวดสลิงมันจะขาดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เวลาเข้าโค้งนะครับ เวลาเข้าโค้งก็ระวังนะครับ ระวังลวดสลิงนะครับ ระวังลวดสลิงเข้าไปด้านใน <coughs> นะครับของช่องกระจกนะครับเข้าไปด้านในของช่องกระจกเพราะว่ามันจะทำให้กระจกแตกได้นะครับ อันนี้ก็รีโนเวทเก็บสีใหม่ทั้งคันแก้ดัดแชสซีนะครับทำสีใหม่นอกในจัดทรงใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยโดนกระแทกนะครับโดนกระแทกเข้าไปนะครับทำให้ตัวบอดี้หัวเก๋งนะครับด้านล่างยุบนะครับทำให้ประตูด้านบนห่างออกนะครับ ผมก็ลงคลิปหลายๆคลิปนะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็อาจจะยังไม่มีคลิปใหม่ๆนะอันนี้เป็นคลิปเก่านะครับที่ถ่ายไว้หลายวันแล้วนะครับ ถ่ายไว้หลายวันแล้วก็เอามาลงให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ยก็จะต้องถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับ ถ้าไม่ถ่ายคลิปเก็บไว้เดี๋ยวจะไม่มีคลิปลงให้กับเพื่อนๆ FC นะครับที่เข้ามาชมกันนะครับก็ขอบพระคุณนะครับ FC นะครับทุกท่านนะครับที่ <coughs> ติดตามนะครับช่างศักดิ์นะครับมาโดยตลอดแล้วก็ให้กำลังใจกันสำหรับงานซ่อมสีแล้วก็ตัวถังรถยนต์งานแก้งานดัดแชสซีนะครับใครที่มีปัญหาอะไรนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามนะครับ ผมก็จะพยายามไล่ตอบนะครับทุกคอมเมนต์นะครับไล่ตอบทุกคำถามนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถ้าตอบช้าก็คงไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะตอบคอมเมนต์ได้เยอะนะครับ ทั้งทำงานดัดแชสซีทั้งซ่อมตัวถังทั้งไล่ประกอบนะครับทั้งรื้อทั้งถอดโอ้ทุกอย่างนะครับ ผมทำอยู่กับช่างเพชรสองคนนะครับถอดออกเรียบร้อยนะครับ ก็ยกกระจกเข้าไปเก็บนะครับ ระวังกระจกแตกด้วยนะครับ คลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างศักดิ์ด้วยสวัสดีครับ